สำบายดีพี่น้อง สำบายดีสุผู้สุคน ผู้ที่เข้ามาชมคลิปช่องแม่ใหญ่ Ngơng เด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้หมกหน่อไม้เด้มื้อนี้ ยายเขียวเสวยมาให้หมก
หมกแล้วก็แบ่งกันกิน
นั่งเบิ่งนี่เด้อ อัดเบิดทั้งสี่ข้างเอาบ่
ป้าแสงนึ่งข้าว
สิบ่ตกบ่ นอนสิตึก
แต่แก่งว่าจะกันตก
เอ้ย มาแตกเนาะ นั่นน้ำหลวง ปลาขึ้นไฮ่ขึ้นนา พอได้ปลาแดก
ตอนนี้แม่ใหญ่ Ngơng กะกำลังสิหมกหน่อไม้ หาสิไปหมกซอยเจ้าเด้อแม่
หมกไปโน่นตอนหน่อยแล้วก็ไฟติดนะ
อันนั้นสิเป็นกะคูผัก กะคูผักแว่นเด้อพี่น้อง ป้า พี่น้อง เทิงฟ้าจ้ะ ไปเบิ่งเทิงฟ้าปะพี่น้อง คือว่ามันแบบ เบิ่งแน่พี่น้อง ท้องทุ่งนาเฮาตอนนั้นก็มีข้าวเขียวขจีขึ้นมาแล้ว นาสาวซุยก็ยังเท่านี้แหละพี่น้อง ยังเหลือนา 7 ไฮ่ มื้ออื่นนี่หลกกล้าแต่เช้า มื้ออื่นนี่หลกกล้าเบิดมื้อ มื้อฮือดำเบิดมื้อแม่นแล้วพี่น้อง อีก 2 วันแม่นเสร็จสิ้นนา แถวนี้ก็ดำแล้วบ่แล้ว
นาบ่หลายพี่น้องเอ้ย
ถือว่าหลายเติบเนาะ ถือว่าบ่เฮิง ปีนี้ดำนาบ่เฮิง ปีนี้นี่ 15 มื้อ เท่าไหร่รวมเบิดฮะ ดำใส บ่ได้ มื้ออื่นสิตั้งต่อหลกกล้าอย่างเดียว มื้อฮือสิดำอย่างเดียวมันเบิด มื้ออื่นนี่ตั้งถ่าหลกกล้าอย่างเดียว ลาวมาหลกอยู่มื้อนี่ มื้อฮือ มื้ออื่น มื้อฮือแม่นเสร็จสิ้นนาเฮาพี่น้องเอ้ย ถือว่า
มื้อฮือดำ มื้อหนึ่งซ้ำ
ซ้ำกันในแจมันหั่นแหละ แม่นบ่
โอ้ย ปานโตสิแล้ว แต่ว่า 7 ไฮ่บ่ หน่อไม้ ปิ้งปลา อยากเขาอยู่เรื่อย
พริกปิ้ง พริกปิ้งปลานะยาย
พริกอะ
พริกแล้ว
โอ้ย ผู้เฒ่า
พี่น้อง อันนี้ก็เป็นหม้อหมกหน่อไม้เฮา อันสิสุกละ อันนี้ปิ้งปลา ซื้อมาแต่ปากซอง
ซื้อมาแต่ปากซองพี่น้องเอ้ย
เฮาไปกวดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปกวดคืน หลังจากที่เลือดมันออกวิดแล้ว แม่น้องอาเต้เพิ่นแนะนำให้ไปกวด
เพิ่นว่าสมบูรณ์ เขาว่าสมบูรณ์แล้ว
เพิ่นว่าสมบูรณ์
สมบูรณ์แบบ
สมบูรณ์แบบ บ่แม่นท่านหมอชีเสวย เฮากวดอยู่ท่านหมออัน พรหมพระจันทร์
วงพระจันทร์ แก้วมณี
กวดอยู่ท่านหมอวงพระจันทร์ เพิ่นว่าสมบูรณ์ เพิ่นว่า เพิ่นว่าแท้งสมบูรณ์ เข้ากล้องก่อนพี่น้อง นั่งลงยาย เข้ากล้องนำกัน นั่งอยู่ขีดตะไคร้ <laughs> สบายดีพี่น้อง ไปกวดมาเพิ่นว่า โอ้ย คือนุ่งบ่สุภาพแวดล้อมแท้ สินไปองยุ่งอยู่ เพิ่นว่าสมบูรณ์ เพิ่นว่าบ่ต้องขูดมดลูก เพิ่นว่า เพราะว่าเลือดมันออกเบิดแล้ว เพิ่นว่ามันงามแล้ว มดลูกน่ะ มันทำความสะอาดให้เรียบร้อย เพิ่นว่า
แม่
ดีใจพี่น้อง ได้ยินคำตะกี้ย่านได้ขูดมดลูก ของเฮาก็บ่แพทย์แม่นหมอเนาะ ไปกวดเพิ่นก็เว้าแบบซั่น เพิ่นก็จัก
เบิดแสน
เบิด 150,000
แสนห้า
250,000
โอ้ ดอรอเมืองพระจันทร์ วันนะจัก เออ เลขโทรเป็นลายแนวแต่เนาะ ไปต้องการ ตั้งทะเลบือเป็นอาหาร
เพิ่นก็จัดยาอันนี้ให้ จักยาไปจังดอก เพิ่นว่ามาให้กินเช้าเม็ดแลงเม็ดเพิ่นน่ะ วันละสองครั้ง เช้ากับแลง ยาอีหยังแม่ ก็เคยกินอยู่ กับยากันโทรม พี่น้องเอ้ย เพิ่นกับยากันโทรมเพิ่นจัดมาให้ ให้มากินพอสู้แฮงเพิ่นว่า
วิตามินได้อันนี้ จักวิตามิน
มันหวานสิแม่
วิตามิน
หวาน
B6 บ่คือ B หยังวิตามินเลยฮะ
สีแดงๆวะ
อืมบ่เ
บ่มีสีสมคือมังนัด
ม็ดเหลือง
ใส่
มันก็ครบอย่างไรกว่า
ข้าวเด้อวิตามินตีอย่างนี้
อืม
ข้าวกับยาดี มดลูกอันนั้น
เพิ่นว่าจบงามเพิ่นน่ะบ่มีหยังน่าห่วงเพราะว่ามดลูกมันทำความสะอาดมันไหลเลือดแล้วก็ออกมาเบิดแล้ว เดือนปลายกับพี่น้องเอ้ยมันออกมาจะเป็นก้อนเลือด แต่มันก็บ่ได้พี่น้องเบิ่งมัน
50,000บ่นี่
เออ
โอ้
แต่สิว่าแนวใดซั่นน่ะ
แพงเนาะ แพงเนาะ
มันน่าเกลียดโพดจนนะแม่เนาะจนเป็นหนาเนาะแม่
อืม
มันกำลังจ่อพี่น้องเอ้ยขึ้น ไผดับสิพ่อ
เออเออ ไผดับ
มันเป็นหนาแหละพี่น้องเอ้ยมันออกมานะอันผู้ที่เป็นหูปจะคือไก่น้อยพี่น้อง หนาก็จะคือ <laughs> หยังก็แม่
คือมา
หนาจะคือม้าที่มันยังเงื้องวะ น้อยๆพี่น้องเอ้ยกำลังขาน่ะกำลังเป็นนะแม่เนาะ
อืม
กำลังจ่อขากับหนา หากบ่ได้มาให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็ถ่ายรูปว่าอยู่มันหนักย่านว่ามันหนาเกลียดโพดนะ
นะ
กำลังเป็นหนากำลังหูเป็นหูตา
เออกับแบบบ่เป็นตาขี้เดียดดอกฮะมันจะคือหูม้านี่
เนาะมัน
หูผีกวิก
หูผิกๆอยู่เนาะเป็นแดงๆนะแม่
อืม อืม
มันออกตอนเช้าพี่น้องเอ้ยตอนเช้าก่อนเลือดสิหยุดหั่นแหละพี่น้อง ไปเข้าห้องน้ำแล้วตกปูโลด เดือนปลายก็จะเป็นหูปม้านะแม่เนาะ
อืม
มันเป็นคือลูกนกนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อันตาก็สิเป็นแหวกๆเนาะแม่เนาะหูกับผิกวิกอยู่
อืม อืม
เบิ่งไปเบิ่งมาก็จะคือกระบ่าวใจนะพี่น้องหนายาวๆ <laughs> ไม่ใช่เงินว่าคือลูกหมาว่าซั่นว่า
คือม้าอันนี้แหละจกปากกันยาวๆอืม
เนาะแม่ เบิ่งไปเบิ่งมาจะคือบ่แม่นคนเนาะแม่เนาะ
อืม มันเป็นหูเมียนเป็นยาวๆปากอะ โตม้าน่ะนะ
มันเป็นก้อนเลือดออกมาได้พี่น้องมันเป็นแดงๆก้อนเลือดออกมามันเป็นคือลูกไก่ห้ากระจอแล้ว มันอะไรอย่าคือม้ามีอย่างเงี้ยว่ะ ให้ผู้ใดเบิ่งเขาเจ้าก็จนว่าเดือนเดียวเดือนปลายยังคือจะเป็นหูหมามันจ่อไว้นะแม่
อืม
<coughs> เดือนกว่าเนาะ
เดือนหนึ่งกับ25 มื้อ26 มื้อ27 มื้อจังได๋ออก
มันก็เลยจ่อเนาะ
อืม
มันก็จ่อเป็นหูเป็นขาขาก็กำลังป่งน้อยๆอย่าคือขาไก่เนี่ย
อืม ขาแขน
ขาแขนก็กำลังป่งนอนทับเพิ่นนะแม่โอ้ย
อืม อืม
บ่มีหยังเพิ่นว่า คือว่าจบสิ้น บ่ได้ขูดมดลูกมดเต้าดอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามันทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วแท้งสมบูรณ์เพิ่นว่า
อืม
สมบูรณ์แบบบ่ได้เป็นหยัง ตะกี้ก็ตกใจที่ได้ขูดมดลูก ตั้ง8-9 พันนะแม่
8,000 กว่า ทุกอยู่แล้วเนาะคงบ่มีเงิน <laughs>
สมบูรณ์แบบแล้วบัดนี้
ดีใจหลายแต่ว่าบัดนี้
ลูกก็อ้าวลูกก็ไปก็ไปจุบเจือไปบ่ได้ ถิ่มคาบถิ่มเนื้อไว้ให้ ออกแบบเกลี้ยงแบบกวงเลย เบิ่งเงินปิ้งปลาต่อเด้อพี่น้อง เบิ่งในเงินปิ้งปลาต่อพี่น้อง จะออนฐานหังเด้จะเป็นงาม
สิสุกแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
มากะเดือนปลายเนาะแม่เนาะ เออว่าแม่น เลือดหยุด แล้วเฮาก็ไปกวดเฮาก็บอกเพิ่นเด้ว่าเลือดหยุดแล้วบ่ได้เจ็บได้ปวดเพิ่นกวดให้ก็ว่าบ่มีหยังเพิ่นน่ะ ดีใจพี่น้องเอ้ยขอบพระคุณเด้อทุกท่านที่ให้กำลังใจที่เป็นห่วงมาโดยตลอดเนาะ คอมเมนต์เข้ามาตลอดเนาะ
ขอขอบใจหลายๆเนาะที่เป็นห่วง ครอบครัวนายเงิงเนาะขอขอบใจหลายๆให้มันให้ยืนเด้อสุขภาพเข้มแข็ง มันยืนมันยืนทุกๆคน ทุกๆ FC เด้อที่มาชมช่องนายเงิงนี่ ขอขอบใจหลายๆที่เมตตาครอบครัวนายเงิง ตลอดมา ขอให้บุญค้ำน้ำสู้พี่น้องทุกๆคน
ที่บ่เคยถิ่มเคยปาส่องแม่ยายเงิง
ที่บ่เคยถิ่มเคยปะที่ใครเป็นหยังเพิ่นก็แนบนำเนาะ เพิ่นก็เป็นห่วงนายเงิง
แม่น
อันนั้น นายเงิงงานเจ็บท้องเพิ่นก็เป็นห่วงแนบนำมา
พอพามบ่สบายเพิ่นก็เป็นห่วงคนในเฮือนบ่สบายเป็นห่วงผู้คนขอบพระคุณทุกท่าน
เพิ่นเป็นห่วงทุกๆคน
ปลาเจ้ากำลังเลืองแม่
ขอให้เพิ่นบุญมั่นขวัญยืนให้เพิ่นได้บุญกุศลหลายๆ ที่เมตตาครอบครัวง่ายเงินเนาะทุกๆ ตลอดมา
อ่ะพี่น้องเอ้ย พอไล่ยายห่างพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคน
สบายดี
<laughs> จะไปได้ตำแจ่วกินกับข้าวตัวแม่คือว่าน้ำมีมุกน้ำใหม่แล้วกินแรงเนาะ ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดี